When my heart is the ground, she said you think you're so tough, baby, put your hands up, yeah.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนิกในรายการ พี เอ็น Channel อีกแล้วนะฮะ ก็มาอยู่ในเกม เอ่อ อะไรวะ Mu Origins นะครับ Mu Origins on ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ Mu Origin นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสายแต่ละสายกันนะครับ
หน้ากับพลังของข้าศัตรูมีแต่จะถูกบดละเอียดเป็นผุยผง
แล้วเราก็จะมารีวิวสายนักรบก่อนเป็นสายแรกนั่นเอง เกมนี้อยู่สามสายนะครับ สายธนู
น้ำแข็ง
สายนักเวท
พายุและสาย
สายนักดาบ
เจอหน้ากับพลังของข้าศัตรูมีแต่จะถูกบดละเอียดเป็นผุยผง
แล้วผมจะรีวิวสายนักดาบก่อนนะครับ มา ไม่เล่นนานแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะว้าไป เขตแดนที่เราอยู่ล่าสุดนะ ผมต้องเวลสี่สิบก่อนใช่ไหม เจ็ดสิบก่อนใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ผมเวลหกเก้า กดจับซูมครับ เฮีย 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 ช่างแม่งครับ อยู่ไหนวะ จุดนี้นี่เอง ไม่ได้ใช้เก้าอัน ใช้อันเดียว โอเค จะไปเข้าดันเจี้ยนประจำวันนะ เป็นดันเจี้ยน อี เอ็กซ์ พี ไป ก่อนอื่นก็กดเพิ่มพลังนะครับ ใช้ skill เพิ่มพลัง แล้วก็ เออ skill มันจะมีทับซ้อนข้างในนี้นะครับ นี่คือ skill ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว MOBA ป่ะวะ จะให้เรียกไงดี ช่างมันครับ ก็ใครสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตอนแรกมันก็อัพเวลง่ายๆหรอก เห็นไหม จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะจะมีคลาส เนี่ย มุมซ้ายสุดเนี่ย ข้างบนข้างๆเลเวลหกเก้าเนี่ย มันจะมีคลาส แล้ว รู้หรือไม่ว่าคลาสนั้นต้องใช้เวลร้อยนะครับ ถึงจะอัพได้หนึ่งคลาส ใช่แล้วผมผ่านเวลร้อยมาสองรอบแล้วนั่นเองนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้ผมจะกำลังจะขึ้นไปคลาสสามนั่นเองนะฮะ ก็ ตอนนี้ต้องเวลเจ็ดสิบให้ได้นะครับ เป็นภารกิจ ภารกิจของเกมนี้มันก็ไม่ยากอะไรมากหรอกครับ ถ้าเปิด เอ่อ เอ ไอ ไว้นะครับ เอ ไอ มันก็ทำให้นะครับ แต่บางที เอ ไอ มันก็โง่เราก็ต้องบังคับเองนะครับ เอ ไอ มันก็คอมละนะ มันก็โง่เหมือนกันแหละ แหม ก็ สู้กันไปครับ ดูดิว่าถ้าผมเวล เวลเจ็ดสิบแล้วมันจะให้ไปทำอะไรนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย มาดูด้วยกันเดี๋ยว ถ้าใครรู้เรื่องอะไรกับเกมนี้ก็ช่วยนะครับ หรืออยากให้รีวิวสายไหนก่อนเนี่ย สายธนูกับสายจอมเวทนะครับ บอกผมเลยนะครับ ผมจะได้รีวิวก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ป้าน่าจะแบบลงคลิปอีกรอบนึงมั้ง เห็นมันบอก มันบอกวันนี้มันคึก แม่งแดกม้ามาแน่เลย ทุย ส่วนชาแนลผมยังไม่ดีพอ ใช่ ผมว่ามันยังไม่ดีพอนะ ยังต้องการอีกเยอะเลย แหม แต่ก็ช่างมันเถอะครับ แต่จะบอกว่าแนวผมไม่ดีพอไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว แล้วก็นะครับ เกมนี้มีออนไลน์ต่อเนื่องถึง สี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ของตามนี้นะครับ สี่อย่างมันจะสุ่มให้เหมือนกับ เข้าสู่ระบบต่อเนื่องนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ไป กิจกรรมไอ้นี่ อะไรวะ คริสตัล ถ้าเวลเจ็ดสิบแล้วนะ พอตอนนี้มันว่าง ก็ ผมยังไม่เก่งมากหรอกครับ เล่นมานานยัง ถามว่าเล่นมานานยัง นานพอสมควรเลยนะ อาทิตย์กว่าๆป่ะเกมนี้ แล้วก็รู้สึกเบื่อ ก็ถ้าใครที่อยากไม่เบื่อ มันเบื่อตรงที่ว่ากูเพื่อมันขึ้นยากชิบหายเลย พอคลาสสองนั่นแหละ คลาสแรกๆโอ้โห มันชิบหายเลย แต่หลังๆเดี๋ยวก็เบื่อครับ เชื่อผม กราฟิกเกมนี้อยู่ในระดับต่ำ ก็เหมือนเกมแบบนี้ทั่วๆไปนั่นแหละ ตามลำดับตามลำดับ จุดเจ็ดสิบแล้วครับ จุดเจ็ดสิบแล้ว ไม่เจ็ดสิบก็เพ่นก่อนครับ คุยกับไอ้นี่ครับ แล้วมันจะให้ทำอะไรครับ ฮะให้สู้กับไอ้ปลานี่อีกแล้วเหรอ มาเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมเลยดีกว่า นี่ครับ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมการฆ่าฟันกันอย่างดีนั่นเองนะครับ ทางให้ดีๆอย่าไปยุ่งกับคนที่เก่งๆนะครับ นี่ครับการเก็บคริสตัล คริสตัลก็จะแต่ละสีก็จะให้ของแตกต่างกันนะครับ แหม มึงอย่ามาแย่งกู ไอสัตว์ผู้ปราบปราม หัวไข่ ช่างแม่งแล้วครับเก็บอันอื่นก็ได้ ยิ่งอันเรามีสิทธิ์เก็บแค่วันหนึ่งนะครับสามสิบครั้งนะฮะ กิจกรรมนี้มีทุกวันนะครับก็ เนี่ยครับเนี่ยสีเหลืองก็จะได้โกผูกติดสีเขียวจะได้อะไรเดี๋ยวดูก่อนลืมละ แต่ละสีก็ให้แตกต่างกันนั่นเองแต่เก็บแต่ละสีได้ได้อีกพิมพ์หมดเลยนะครับ ได้ค่าเมจิกนะครับ ส่วนสีฟ้านี่ให้อะไรเฮ้ยสีเหลืองใหญ่ไม่มีใครเห็นนะครับโดแพง ถ้าใครถ้ามีคนเห็นถ้าคนโหดๆนะครับ หรือแบบคนเถื่อนหน่อยก็มันก็จะทำแบบการฆ่าเราแล้วเราก็ได้ก่อน เดี๋ยวเราลองไปดูสีฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเก็บมาใส่ก่อน เหมือนแบบกวักมือ <laughs> ว่าลืมดูว่าสีฟ้าได้อะไรช่างแม่งนะครับ แล้วก็จะมีสีพิเศษนะครับที่ออกมาเฉพาะตามเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่ามันจะออกตอนไหน ไอสัตว์ผู้ชนะ แป๊บนึงครับ ผู้ชนะอยู่นี่นะครับผู้ปราบปราม ก็ ถ้าเรายิ่งได้คลาสนะครับก็จะ โอเคได้ค่าวิญญาณนะครับถ้าเรายิ่งคลาสเยอะก็จะได้นี่ครับ ไอประสิทธิภาพเนี่ยตรงเนี้ยผู้ปกป้องกองหน้าก้านฮะ โอเคครับ มาแล้วนะครับไอ้เหี้ยแม่งเรียกกูทำไม ก็ยิ่งคลาสเยอะก็สามารถยิ่งยิ่งปลดล็อกสูงนะครับ เหมือนคลาสที่สูงที่สุดคือผู้ช่วยชีวิตใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กล่องหน้านี่ อันนี้อะไร